สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา ประกาศผลรางวัลสำหรับคนที่ร่วม ตอบคำถามนะฮะว่าทำไมถึงมาติดตามช่อง Saball Game Kak นะครับผม คือมีผู้ร่วมเข้าสนุกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อ่านแล้วก็รู้สึกดีใจ ปลื้มใจมากๆเลยฮะทำให้แบบผมแบบเลือกไม่ได้เลยว่าจะเอาใครดี เลือกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าผมจะเลือกใคร นะครับผมก็เลยนี่ครับผมทำโปรแกรมนี้ขึ้นมาฮะ นี่ครับผมเป็นโปรแกรมสุ่ม นะครับผมเป็นโปรแกรมสุ่ม คือ ให้ AI เป็นคนจัดการเอาเองแล้วกันนะโอเคฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มเลยนะครับ ไป ตึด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  น้องวาสินีนะครับผม สีแทนนะครับผมเป็นผู้ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเม้นในไหน จริงๆผมมีทั้งสองอย่างนะครับผมไม่ ผมเอาคอมเมนต์มารวมกันทั้งสองอย่าง ก็คือทั้ง YouTube และทั้ง Facebook อ้าวเจอแล้วครับผมนี่ครับผม คุณวาสินีนะครับผมสีแทนนะครับผมชอบการใช้ชีวิตของพี่ๆเลี้ยงดูน้องบิทเทิล ทำให้มีการกำลังใจใช้ชีวิตคือเรียบง่ายไม่หวือหวาชอบการทำงานจริงๆก็คอมเมนต์ทุกอย่างฮะ โอเคฮะก็ยังไงก็ สำหรับใครที่ได้ของรางวัลก็ยินดีใจด้วยนะครับผมใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ